อัปเดตลิปออร์แกนิกสูตรใหม่ล่าสุดจาก Cosmania สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟในช่วง Marketing Review Today รู้ไหมคะว่า 5 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามกันแทบทุกวันเลยล่ะค่ะ มีใครรู้บ้างไหมคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไร มีใครตอบถูกกันบ้างไหมคะ ติ๊กตัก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 ผลิตภัณฑ์นั้นก็คือลิปสติกนั่นเอง เพราะว่าลิปสติกคือไอเทมที่สาวๆทุกวัยต้องมีติดกระเป๋า แล้วก็มีแท่งเดียวไม่ได้ด้วยนะสิ และสิ่งที่ทำให้หลายแบรนด์ตัดสินใจทำแบรนด์ลิปสติกกับ Cosmania นั้นก็เพราะว่าเรามีลิปสติกที่หลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือกทำแบรนด์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลิปแมตต์ลิปติ้นลิปบาล์มลิปครีมลิปแท่งลิปจิ้มจุ่มมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรามีสีให้เลือกเยอะมาก มีมากกว่า100เฉดสีฟังไม่ผิดหรอกค่ะ R&D ของเราอ่ะผสมสีให้ลูกค้าได้เลือกทำแบรนด์ถึง100เฉดสีจริงๆ และเม็ดสีที่เราเลือกใช้นะคะ เราเลือกใช้เม็ดสีชนิด food grade เป็นเม็ดสีที่นำเข้ามาจากยุโรปอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ปลอดภัยนะคะทุกคน และแน่นอนวันนี้กิฟมีลิปสติกน้องใหม่ล่าสุดเป็นสูตรออร์แกนิกมาแนะนำค่ะ น้องมีชื่อว่า ORGANIC Tint Oil ก่อนที่จะไปรู้จักน้อง Tint Oil อ่ะฝากกดติดตามให้กันก่อนนะคะ หากกดเรียบร้อยแล้วเราไปรู้จักน้องกันเลยค่ะ ปกติเวลาสาวๆทาลิปติ้นอ่ะก็จะชอบทาแบบอยู่ในปากใช่ไหมทาให้แบบมันละเลื่อละเลื่ออยู่ในปากใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยเป็น tint oil ซึ่งเป็นลิปติ้นแต่ว่าเนื้อ oil จะทาระเรื่อในปากก็ได้ หรือว่าจะทาแบบเต็มปากเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งน้อง tint oil เนี่ยเขาจะเพิ่มความเงาให้กับริมฝีปากของเราให้รูปฉ่ำวาวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ด้วยค่ะทำให้ริมฝีปากอวบอิ่มเหมือนเราได้มาร์กปากทุกครั้งที่ทาเลยล่ะ ซึ่งน้อง tint oil เนี่ย R&D นะคะเขาทำออกมาให้เลือกถึง 10 เฉดเลยล่ะ บอกเลยว่าสีแต่ละสีคือสวยมาก กิบลอง swatch แล้วคือบอกเลยว่า สวยไม่ไหว อยากได้กลับบ้านไปใช้ทุกสีเลยอะว่าแต่ 10 สีมีสีอะไรบ้างตามกิบไป swatch เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 10 สีที่กิฟสวอชไปสีสวยกันไหมคะทุกคน ไว้คลิปหน้ากิฟจะมาทาทั้ง 10 สีที่ปากให้ดูกันสดๆเลยค่ะ ว่าทาออกมาแล้วสีจะสวยขนาดไหน R&D ของเราอะค่ะใส่สารบำรุงเข้าไปที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ หลายตัวเลยเพื่อที่จะช่วยบำรุงริมฝีปากของเราให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามีสารสกัดอะไรบ้าง มาดูที่ตัวแรกที่ R&D ใส่เข้าไปเลยนะคะ ก็คือ Organic Extra Virgin Coconut Oil 100% ตัวนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกแบบ 100% เลยนะคะ ช่วยทำให้ริมฝีปากของเราอะค่ะ ชุ่มชื้นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวที่ 2 Organic Rose Hip Oil ตัวนี้เป็นน้ำมัน rosehip นะคะ ซึ่งในน้ำมัน rosehip เนี่ยจะมีวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C ที่สูงมาก แล้วก็ยังมีกรดไขมันจำเป็นอย่างโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 นะคะ ในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งตัวนี้เขามีคุณสมบัติเป็นมอยเจอไรเซอร์ช่วยบำรุงริมฝีปากของเราให้นุ่มชุ่มชื้นอยู่เสมอ ส่วนผสมตัวที่ 3 ก็คือ shea butter ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติแบบ 100% เลยค่ะ มีคุณสมบัติเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง เพราะว่ามีกรดไขมันจำนวนมากช่วยให้ความชุ่มชื้น ส่วนผสมตัวที่ 4 ก็คือน้ำมันรำข้าว ซึ่งน้ำมันรำข้าวนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติอยู่หลากหลายชนิดเลยล่ะ จึงมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆเลย ช่วยทำให้ริมฝีปากของเราชุ่มชื้นค่ะ ส่วนผสมตัวที่ 5 ก็คือวิตามิน E วิตามิน E ตัวนี้เราใส่ในลิปสติกแทบทุกสูตรของเราเลยนะ เพราะว่าจะทำให้ริมฝีปากของเราชุ่มชื้น ลดการระคายเคือง แล้วก็ช่วยให้ปากไม่ดำคล้ำด้วยค่ะ และส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะที่ R&D ใส่เข้าไปก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวช่วยให้ผิวอะค่ะ มีความชุ่มชื้น โอ้โห น้องนักวิจัยของเรานะคะ จัดหนักจัดเต็มสำหรับสารช่วยบำรุงความชุ่มชื้นเลยล่ะค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเหมือนได้มาร์กปากทุกครั้งที่ทาเลยล่ะค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะทดลองใช้ลิปทิ้นท์ออยล์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้สินค้าของเรามีพร้อมส่งเรียบร้อยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะทำแบรนด์กับ Cosmania นะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ที่บริษัท Cosmania เลยค่ะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตึกอมรินทร์ชั้น 5 ติดกับ BTS ชิดลมค่ะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยมาทดลองใช้สินค้าจริง ๆ กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะจากกันเหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย